สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิรพัฒน์ลาภจตุพร วันนี้ผมจะมาสมัครประธานนักเรียนเบอร์ สิบเอ็ด ครับ นโยบายของผม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทวีศักดิ์ปานหมัด วันนี้ผมจะมาเลือกตั้งประธานนักเรียน เบอร์สามนโยบายของผมลดการเรียนเพิ่มการรู้โปรดเลือกเบอร์สามนะครับ ผมขอจะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงศกรสวยสุข วันนี้ผมจะมาประกาศเลือกตั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เบอร์หก นโยบายของผมก็คือ จะทำให้นักเรียนมีความกล้าหาญ โปรดเลือกเบอร์หกครับ เบอร์หก เบอร์หก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยนะอรอครับ วันนี้ผมจะมาสมัครเป็นประธาน นักเรียนเบอร์สี่สิบสี่ นโยบาย เพิ่มเวลาพัก เพิ่มจุดดื่มน้ำ มีกิจกรรมมากขึ้น ไม่มีพิษไม่มีภัย แต่ถ้ารถมีกัญชาครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจตุพลเล็กน้อย ผมอยู่พรรคไทยแลนด์ ผมเบอร์หก นโยบายก็คืองดเวลางดเวลาเรียนเพิ่มเวลานอน คำคมก็คือก่อเสาเถียงเหวี่ยงสู้สถานการณ์ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปชยามงหมายครับ วันนี้ผมจะมาเลือกตั้งประธานนักเรียนเบอร์ห้าครับ นโยบายของผมคือ ผมจะใฝ่รู้ใฝ่เรียน และผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สโลแกนของผมคือ เรารักแกแฮ่กูไม่ได้รักมึง เบอร์ห้า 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 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธรรมชบุรีครับ ปัญหาวันนี้คือเราใช้ถุงพลาสติกและไม่ใช้ถุงผ้า เพื่อรณรงค์ลดร้อนโลกร้อนครับ ขอความร่วมมือทุกคนงดใช้ถุงพลาสติก ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสมบัติ จะมานำเสนอเรื่องประธานนักเรียน โปรดเลือกเบอร์ยี่สิบสองครับ นโยบาย เพิ่มการเรียน ลดเวลาเล่น ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปฏิภาณเพิ่มฟูครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเก้าอี้พับได้ ประโยชน์คือ คุณสามารถพกพาไปไหนก็ได้ตามใจ ช่องทางการซื้อ ซอและศึกษา ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายเบนจามิน ละแมสะอาด วันนี้หนูจะมานำเสนอสินค้า โทรศัพท์แบบพับได้ ประโยชน์ของสินค้านี้ก็คือ สามารถพับได้ ไม่เปลืองพื้นที่ ทำให้คุณใส่ของในกระเป๋าได้มากขึ้น ช่องทางการซื้อซอและศึกษา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุปกรณ์ประเดิมศรีครับ ปัญหาตอนนี้มีฝนตก ขอความร่วมมือให้นักเรียนอย่าไปตากฝนนะครับ ขอย้ำ ขอความร่วมมือให้นักเรียนอย่าไปตากฝนนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐการ อุบทอง วันนี้จะมาเสนอเอ้ยวันนี้จะมากล่าวถึงปัญหาในห้องเรียน ครูเทนบอกว่าห้ามนำขนมหรือน้ำเข้ามากินในห้อง เพราะอาจจะเกิดมด ขอความร่วมมืองดนำขนมหรือน้ำเข้ามากินในห้อง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาดา พันธุริ วันนี้จะมาขอความร่วมมือในการลดใช้ถุงพลาสติก การใช้ถุงพลาสติกทำให้โลกร้อน สัตว์ไม่มีที่อยู่ การใช้ถุงมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ถุงผ้านำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นลมค่ะ
สวัสดีค่ะเลยเลยมาคาเวแค่ผู้ดีค่ะปห้าตอนค่ะบัวบัวหกขอความร่วมมือที่ค่ะ เงยใช่ผมพักเกที่ใช่และแล้วมาแค่ตามประโยชน์ให้เกิดประโยชน์ที่สุดมากที่สุด รวมติดตาเงียบใช่ ที่พิพังที่มีกา กระบวนการ ที่ที่ไม่ทำงานเสียงอารมณ์ปหาเราแค่ขุมพักเสร็จแล้วมา แค่ขุมผ้า ที่โลโง่ ที่เก ขึ้นกับคนข้างนอกค่ะทำให้จบค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมินดาศาสตร์ค่ะ มาสมัครประธานนักเรียนเบอร์สาม พักรักเธอ สโลแกน ต้องการแค่คำว่าพักก็อยากพักรักเธอสักนิด ถ้าชอบสโลแกนของหนูเปิดเลือกเบอร์สามนะคะ เบอร์สาม เบอร์สาม ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปรณีมาเลเปีย วันนี้จะมาสมัครประธานนักเรียนเบอร์หนึ่งค่ะ สโลแกนของหนู เก็บขยะทุกวัน เก็บขยะโรงเรียนทุกเช้า หน้าก็ไม่โหดทำไมโสดก็ไม่รู้ แต่ถ้าอยากเก็บขยะกันดูเลือกเบอร์สามนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนลิศราสุขพลอย วันนี้จะมาสมัครประธานนักเรียน เบอร์สี่ นโยบายของหนูคือ จะเก็บขยะทุกเช้า ทำความสะอาดห้องเรียน ถ้าเลือกหนู โปรดเลือกเบอร์สี่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญาสุขพลอย วันนี้จะมาขอความร่วมมือพี่ๆน้องๆทุกคน ตอนนี้โลกเราร้อนมาก เพราะเราใช้ถุงพลาสติก จึงจะขอความร่วมมือให้ทุกๆคนหันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกกันนะคะ นโยบายของหนูก็นโยบายของหนูก็คือ คนไทยทุกคน เพื่อคนเพื่อความอยู่รอดของคนไทยทุกๆคนนะคะ คำคม ถุงพลาสติกเป็นพิษโลก ถุงผ้าดีกว่าดีต่อใจคนไทยทุกๆคน ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพานุพงศ์วรรณ วันนี้ผมจะมาสมัครประธานนักเรียน
ติดกินน้ำมากขึ้น สโลแกนผมตั้งใจ เรียน รู้มากขึ้น จบเสนอแค่นี้ครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสมบัติ จะมานำเสนอเรื่อง <laughs> ผมไปต่อเออไปต่อไม่เป็นแล้วอ่ะ
เอา
เออ
ยังไงอ่ะ
ไปต่อไม่เป็นแล้ว
ผมมานำเสนอเรื่องอะไร เอา
ประธานนักเรียน
เอาเอาเอาใหม่